โดย
อืม
มีเพิ่นอยู่แต่ใดแล้ว เพราะว่า
อืม
อืม
เอื้อยมันบ่สู้อยู่บ้านนะ
โดยโดย
กำลังมาอยู่เนี่ยตั้งแต่ว่า
อ
ถ้าว่าลืงไปนี่ก็ลูกก็ต้องเอาลงไปนำแหล้วเนาะ
ม
ส่วนมากก็ เพราะว่าบ่มีผู้ใดเบิ่งเนาะ ก็ต้องลูกก็ต้อง
แม่นแม่น
อืม
แม่อยู่ไสก็ลูกก็ต้องอยู่หั้น
ใหญ่แล้วบ่สองคน
เพิ่นบ่ได้เรียนบ่
ผู้หนึ่งอะสิบเอ็ดปี ผู้น้อยนี่ก็สามปีปลายสี่ปี
เออ
อื
โอ
ม
้แบบว่าพ่อเพิ่นเสียเจ้าก็มาเลย
ต่าง โดยเอามาเลย
โอ้โอ้ผู้น้อยได้ลำบากเนาะยังกินนมอยู่บ่
ก็ผู้น้อยนี่แหละจั่งว่า อั่น คือว่าผู้น้อยนี่บ่ได้กินนมเลย กินน้ำแทนนะ
บ่
เพราะว่าเอื้อยบ่มีเงินซื้อให้
อืม
เออ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านเฮาอีกแล้ว โดยก็มาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้ก็มาหาทางสาวแม่หม้ายเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะคือว่ารุ่นใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพร้อมเปิดใจพร้อมหาเนื้อคู่เนาะก็แต่ก่อนเพิ่นก็เคยมีครอบครัวกับคนไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มีลูกนำกันอยู่สามคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวจังใดก็เข้าไปทักทายก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่าสาวบัวก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกยังบ่ฮู้เรื่องราวของเพิ่นเนาะไปไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะโดย
สบายดี
โดยสบายดีเนาะ
โดย <laughs> ก็คืออ่าชื่อหยังก็
ชื่อลำพร
โอ
ลำพ้ร
โดย
อายุ
อายุเท่าใด
สี่สิบปี
โอ
สี่สิบ้ปี
เอื้อยลำพรเนาะ
โดย โดย
อืม
ป้าสี่สิบปีผู้เจ้าผู้งามได้เอ่ยเป็นแม่ห้างบ่หรือไงล่ะ
เป็นแม่หม้าย
แม่หม้าย
เป็นแม่หม้าย
โดย โดย
เออแม่หม้ายเนาะมีลูกจักคนล่ะ
โดย สามคน
อืมใหญ่เบิดละบ่
ผู้กกหั้นซาวปลาย
อื
ก็
ม
อืม
ผู้น้อยนี่ก็สิบปลาย
ผู้หลา
โดย
ปลายบ่ฮอด
ได้สบัด
บ่ฮอดอันนั้นสามปีปลายสี่ปี
อ
ผู้น้อย
อืม
ืมแม่หม้ายนี่ก็คือผัวเสียเนาะหรือว่า
โดย โดย โดย
อืมผัวเป็นคนทางใดน่ะ
คนฝั่งพู้น
คนไทย
คนไทย
โดย
เออเจ้าก็เป็นไปทำงานอยู่พุ่น
โดย โดย
กับพ่อกันอยู่พุ่น
โดย
อื
สร้างครอบครัวอยู่พู้น
ม แต่เจ้าก็เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านหรือว่าอยู่นำเพิ่นบ่
เรือนอยู่นำเพิ่น เป็นเรือนมูลเพิ่น
โอ
อื้ ม
โดย
โดยโดย
หลังจากเพิ่นน่ะจากไปแล้วก็มาอยู่บ้านเฮา
โดย มาอยู่บ้านเรา เอา
อืม
อืม
ลูกมาอยู่บ้าน ผู้หนึ่ง
ลูกได้สะ
ลูกหั้นมานำสองคน ผู้หนึ่งอะเพิ่นอยู่บ้านเพิ่น อยู่นำพ่อเพิ่น บ้านพ่อเพิ่น
โอ
ผู้กกบ่นะ
โดย ผู้กกเพิ่นมีครอบครัวแล้ว
้เพิ่นบ่ยอมมาบ่
อืมเพิ่นใหญ่แล้วเด้ซะเนาะ
ใหญ่มีครอบครัวแล้ว
อืม
ซาวสามแล้วเนาะ
อืม
แสดงว่าสองคนนี่ก็สัญชาติไทยบ่
โดย
อืม
เว้าแล้วก็ได้เนาะ โดย
แม่นเพิ่นก็ไปเรียนอยู่เพิ่นก็ได้
<chuckles>
โดย
ยังมีโอกาสอยู่
ได้ โดย แต่ว่ามัน
อืม
มันก็ยากมีแต่เอื้อยเนาะมันก็ไปบ่
อื
อืม
ได้คือเก่าแหล้วคันเราบ่ไป
ม ยังสิไปอีกอยู่บ่นี่
เสียโดนแล้วบ่ผัวเจ้าน่ะ
โดน สามสี่ ปี
หากะกลับมาปีนี้บ่เจ้าน่ะ
สี่ ปีแล้วนะ มาอยู่บ้านเรา สามปี สี่ ปีแล้ว
ผัวเสียแล้วก็มาเลย
อืม
มาเลย
อืมโดยโดย
โดย
อยู่พุ่นได้จะเป็นได้ไดจะเด้อเย็นว่าไปหาทำงานทำการอยู่
อยู่พู้นมันสิอยู่บ้านนอกคือบ้านเรา
อื
บ่ได้บ่ได้อยู่ใน
อืมก็เลย
ม
เมือง
คิดอยากมาเนาะ
ปลูกผักปลูกหยังไป พอเลี้ยงตัวเองกิน กุ้มกินไป
อืม
โดย
โดย อาชีพอยู่พู้นนะ บ่ได้ไปเฮ็ดงานกรุงเทพ
อืม
อืม
เขาอยู่บ้านนอกคือบ้านเรา
อยู่จังหวัดใดเอ่ย
อยู่จังหวัดลำปาง
โอ้อยู่ลำปาง
เชียงใหม่ ลำปาง เชียงใหม่
โอ้ทางเหนือบ่ได้เนาะ
อืม
เหนือ
อื
แม่น
โดย โดย ภาคเหนือ
ม ลูกหันติดต่อหากันอยู่บ่
โทรหาซุมื้อ
โอ้
โดย
<laughs> คิดฮอดแม่ได้เนาะเพิ่นก็นะ
คิดฮอด <chuckles>
แม่ได้บ่ได้ไปหาบ่ซะ
อ้อ ไปหาจนแล้วสงกรานต์ไปหาเพิ่นอยู่เกือบเดือนหนึ่ง
อืม
โอ
ไปเที่ยวหาเพิ่น
้ ไปกะเฮาก็คิดเห็นความหลังเนาะ
โดยโดย
แม่น
โดย
อืม
เพราะว่าลูก เพราะว่าพ่อก็บ่มี ปู่ย่าก็เสียหมดแล้วมีแต่
ๆ
อื
ลูกอยู่
เออ
พุ
ม
กับครอบครัว
แบบอยู่ดินเราเองบ่อยู่พู้น
อืม
เออ ดินเอง
อื
มีเรือนเป็นของปู่ของย่าเพิ่นหั้นแหละ
ม อื
โอ้แล้วเพิ่นก็ยกให้ไปให้ลูกชายเจ้า
ม
ลูกแล้วลูกสาวหั้นแหละ
บ่ ลูกสาวเพิ่นบ่
เพราะว่า โดย โดย โดย
อืมถือว่าเจ้าอยู่นำอาเนาะคันผัวบ้านเฮาอื่นแม่นบ่
โดย โดย
อืมแล้วมาอยู่บ้านเฮาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือเก่าบ่ <laughs> โอ้โดยโดย
โดย เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือเก่า
ยังสิไปอีกอยู่บ่ไป
ก็อยากไปเนาะมันบ่มีรายได้
ทำงาน
อื
หยัง แต่ว่าบ่มีผู้ใดเอา
ม
อืม
ลูกให้ พ่อแม่เฒ่าแล้วเพิ่นเอาให้บ่ได้
โดยเห็นว่าทั้งเจ้าเปิดใจบ่
อืม
ก็เปิดอยู่
<laughs> เป็นแนวใดเอ่ยนะเปิดใจแบบหาคนคุย
<chuckles> ก็ เราก็อยากว่า เอ้อ พอมีคนคุยเนาะ พอได้
อืม
คุยได้อันหยัง
ถ้าเป็นลูกเป็นผัวก็มีหมู่ปากหมู่เว้าสิบ่
โดย เพราะว่า เออ คุยลม
อืม
โอ้ลมเบิ่งก่อน
โดยโดย
อื
คนเราเพราะว่า
ม
เออพอได้
อืม
โอ้ ช่วยเหลือเราได้บ่ เราก็ลำบากเนาะ
เออแต่มามานี่ก็ยังบ่มีเรือนเป็นของตัว
อืม
บ่บ่บ่มี
เองแม่นบ่
บ่ มาอาศัยพ่อแม่
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นสิทธิ์ของน้องแล้วเรือน
โดยโดยโดย
อืมคือว่าแหละเราก็แต่ก่อนเรามีครอบครัวเนาะ
โดย แม่นเราบ่ได้อยู่แม่นเป็นเกือบซาวปีเนาะเราออก
ครอบครัวเพิ่นก็ไปอยู่ฝั่งพุ่นเด้ อื
แม่น
บ้านเราก็
ม
เพราะอันนี้เพิ่นอยู่กับพ่อแม่แต่ใดแล้ว
โดยโดย
แม่น
โดย
อื
<chuckles>
เราก็
ม
เป็น เว้าแล้วก็เป็นผู้อาศัยเนาะ เพราะ
อืม
แม่นอาศัยหมู่
ว่ามันก็บ่ได้
มาแต่หล่นก็ผู้บ่าวแถวบ้านเพิ่นบ่ได้มาจีบมา
อยู่
บ่
ลมบ่
บ่
บ่มีเลย
บ่เลย
บ่มี
อ
บ่มีเลืย
อืม
ม
อยู่ อยู่ซื่อซื่อ อยู่แบบ
อืม
เราก็บ่อันนี้บ่พร้อมนำนะว่า
อืม
เราก็ติดนำลูกว่า เออ แล้วแต่ว่าคือซุมื้อนี้เราก็ลำบากพอสมควรเนาะ เงินเงิน
โดย
โดย
คำก็ พอได้อาศัยนำแม่เพิ่นน่ะ
อื
ก็เลยว่า
ม
อืม
อิโตนแม่เนาะ
แม่เจ้าก็ยังบ่
ยัง พ่อแม่ข้อยยังบ่ทันเฒ่า
เออ
<chuckles>
เฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้วเนาะ
อืม
พ่อก็แปดสิบปลายแล้ว
อืมก็ว่าคันว่าสมมุติว่าเฮามานี่เฮามีมีพ่อมีแม่เนาะถ้ามาบ่เห็นพ่อแม่นี่เป็นอีกแบบหนึ่งเดะ
โดย เออมันก็ไป แม่นแม่น
แม่น
เรา เราอยู่เดี๋ยวนี้กับอยู่ตอนเราเป็นเด็กน้อยบ่คือกันนะ
บ่บ่บ่คือ
พี่
<chuckles>
เนาะ
น้องน่ะบ่คือกันนะ
คนละแบบเลยแหละ
โดย
คนละแบบเลย มันสิบ่คือแต่กี้ความเว้าเด็กน้อยกับผู้ใหญ่เนาะ
อืม
แม่น
โดย
ค่ะ มัน
คือว่าแหละ ต่างคนต่างมีครอบครัวแหละเนาะ
โดย โดยโดย
ก็สิมาอยู่แบบคือเด็กน้อยก็บ่
ถือว่าอืม
โดย
คือแหละ
มันบ่คือแล้วเนาะ
โดย โดยโดย
อืม
บัดนี้สิว่ามีคนมามักมาฮักเนาะเพิ่นอยู่ฝั่งไทยหยังสิกะทางเอื้อยสิไปบ่
เขาว่าคันเพิ่น เราก็โอ้ลมเบิ่งก่อนเนาะ
นั่นแหละ
คันมันพร้อมมันถึงขั้นนั้นก็
อืม
เออ เราก็เบิ่งไป
อืมเพราะว่าเฮาอยู่พี่ก็บ่มีแนวห่วงเนาะ
ตอนนี้ โดย โดย โดย
บ่มีแนวห่วงนะเอื้อยเพิ่น
บ่มี เพราะว่าพ่อแม่เพิ่นก็ น้องเพิ่นสิทธิ์เพิ่นอยู่อยู่แล้ว
อ่า แม่นๆเพิ่นก็ได้มูลได้มั่งเบิ่งไปเนาะ
พ่อ โดยโดย โดย เป็นสัดเป็นส่วนหมดแล้ว
<chuckles>
แม่น
โดย
มันก็ถือว่าบ่มีแนวห่วงห่วงก็เฮาก็โทรมาได้พ่อแม่แม่นบ่ล่ะ
โดยโดย โดย
มาหาได้เนาะ
โดย
เพราะว่ามีอยู่
อืม
อ่า น้องอยู่นำอยู่เดะเนาะ
โดยมีน้องอยู่นำ
แม่น
โดย มีเพิ่นอยู่แต่ใดแล้ว
อืม
เพราะว่า
อืม
อืม
เอื้อยมันบ่สู่อยู่บ้านนะ
โดยโดย
กำลังมาอยู่นี่ตั้งแต่ว่า
อ
ถ้าว่าลืงไปนี่ก็ลูกก็ต้องเอาลงไปนำแหล้วเนาะ
ม
ส่วนมากก็ เพราะว่าบ่มีผู้ใดเบิ่งเนาะ ก็ต้องลูกก็ต้อง
แม่นแม่น
อืม
แม่อยู่ไสก็ลูกก็ต้องอยู่
ใหญ่แล้ว
<chuckles>
หั้น
บ่สองคนน่ะ
เพิ่นบ่ได้เรียนบ่
ผู้หนึ่งอะสิบเอ็ดปี
โอ
ผู้น้อยนี่ก็สามปีปลายสี่ปี
้
อื
โอ
ม
้แบบว่าพ่อเพิ่นเสียเจ้าก็มาเลย
กัน โดยเอามาเลย
โอ้โอ้ผู้น้อยได้ลำบากเนาะยังกินนมอยู่บ่
ก็ผู้น้อยนี่แหละจั่งว่า อั่น คือว่าผู้น้อยนี่บ่ได้กินนมเลย กินน้ำแทนนะ
บ่
เพราะว่าเอื้อยบ่มีเงินซื้อให้
อืม
เออ
เอื้อยก็เอาน้ำใส่ขวดนม เพิ่นก็ติดขวดนมสอดอยู่นี่เลย
อื
เพิ่นสิกินแต่
ม
แต่ว่ามาบ้านเรา
และ โดยอยู่อยู่พุ่นก็บ่มีเพิ่นเลี้ยงซอยเนาะ
อือ แต่เก่าอยู่พู้นน่ะเพิ่นยังว่าได้กินนมชงนมหยัง
โอ
เพราะว่ามาบ้าน้เราก็บ่ได้กิน เราบ่มีรายได้เนาะ
แม่นแม่น
บ่มีรายได้
คันสิบ่มาบัด
มันเป็นไปบ่ได้คนเราเนาะ
ลูกผัวบ่อยู่เนาะ
มันเป็นไปบ่ได้ มัน
อยู่พู้นก็แบบเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่อยู่
อืม
แม่น โดยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่คือเราเนี่ย
อื ม
สภาพคือกันกับเรา
อืม
บ้านเรานี่แหละ บ้านนอกแบบนี้
ส่ำคือเราอยู่กับผัวจั่งว่าผัว ผัวพาเฮ็ดบ่
โดยโดย โดย โดย เราก็
อืม
ผัวเจ้าก็เท่าอายุเท่าใดตอนนั้นน่ะ
เพิ่นสิอายุหลายกว่าข้อย เดี๋ยวนี้เพิ่นสิ คันว่าเพิ่นยังบ่นี่ก็ห้าสิบปลาย
โอ
อื้
สิบ
ม
บ่หลายปานใดเนาะ
ห้าแล้ว เพิ่นห้าสิบห้าแล้ว คันว่าเพิ่นบ่เสีย
อื มโดยโดยอยู่นำกันก็อยู่ชาวกว่าปี
สิบ สิบเก้าปี
โอ้สิบเก้าปี
โดย โดย
อื
อืม
มถือว่าผัวเดียวเมียเดียวแล้วเนาะมันไปจากเราเด้
แม่น
โดย
อืม
ก็คือเปิดใจนี่ก็แบบจั่งใดแบบ อั่น ถ้าว่ามีหนุ่มทางลาวเรามามักรักนี่ก็
ก็ ก็บ่ได้ปิดกั้นสัญชาติใด
อื
ก็
อ
ม
ใจ แล้วแต่เนาะ
ืม ถึงจะเป็นไทยคือเก่าเพิ่นก็รับได้นะขอ
แต่ขอแค่คุยกัน
ได้คุย
แค่เข้าใจ
อืม
ได้
กันเนาะ
คนไทย คนลาว คนฝรั่ง อังกฤษหั้นเว้าบ่เป็นนะเนาะ
<chuckles>
<laughs> ฝรั่งชะยอมแมันบ่
<laughs> เออ ยอม เว้าบ่เป็นก็อยากได้
เว้าบ่เป็น
อืม
อยู่เนาะ
เอออายุได้สลับ
แม่น แต่บ่แน่เนาะถ้าว่าเพิ่นแบบว่าข้าม
ได้จักปี
อายุนี่ก็
มาเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยเดะ
สิว่าสิหนุ่มกว่าเราก็ เราก็ย้านแหน่เนาะแต่เราก็บ่ปิดกั้นคันว่าเพิ่นรับสภาพเราได้
อืม
อืม
โดย
แต่ว่าหนุ่มนี่ก็ย้าน คันว่าคนใจก็ เออ ก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ
แม่น
คันมาเพราะว่าเรามีครอบครัวเรามีลูก
<chuckles> อืม
อืม
มีปัญหากับลูก เราย้านเพิ่นบ่รักบ่แพงลูกเรา
แม่นอยู่
วัยรุ่นก็ไปอีกอย่างหนึ่งเนาะ
อืม แม่น
โดย
เราก็บ่ได้ปิดกั้นว่าต้องอายุเท่าใด
โดยแต่ว่าน้อยน้อยลงมันก็
น้อยโพดก็
อืมบ่ไหวได้เนาะยันว่าเพิ่น
เออเขาก็สิบ่อันนี้เราดอกเนาะ
แม่น
อืมแม่นแม่น
มันก็ใหม่ใหม่ก็สิดีหมดแหละคนเรามัน
คือสิ
อืม
สองสามปีไปก็ไปอีกอย่างหนึ่ง
โดย
อีกอย่างเรา
แม่น
อ
บ่พร้อมที่ว่าสิสืร้างใหม่อยู่เรื่อยเรื่อยเนาะ
ม
แม่น
เราก็อยากความมั่นคง
อืมแม่นแม่นต้องเข้าใจแบบนี้เนาะเว้ยเนาะ
แม่นก็เรื่องอัน
โดยโดย
อายุ
ก็บ่ได้ปิดกั้นว่าเท่าใด
รับบ่
ขอให้เข้ามาก่อน <chuckles> มาคุยกันก่อนเนาะ
โดย เว้าโอ้ลมกันก่อนเนาะแต่ว่าเด็กน้อยเกินไปมันก็อันนี้
ให้ถูกใจกันก่อนเพิ่นรับเฮาได้บ่เฮา
อื
โดย
รับ
ม
โดยโดย
เพิ่นได้บ่
โดย โดย
เฮาน่ะซะเออก็เบิ่งเพิ่นไปก่อนเนาะ
โดย โอ้ลมก่อนเนาะ
<laughs> แม่น
<chuckles>
โดย
ว่าจีบปั๊บคุบปั๊บโอ้ยเลย
บ่ ก็แบบนั้นก็แบบอันนี้เนาะเรา
<laughs> แม่น
แม่น
ศึกษาเบิ่งก่อนคนเรามันบ่แม่นใช้ชีวิตมื้อสองมื้อ
แม่นแม่น มีโทรศัพท์อยู่บ่ซะ
โทรศัพท์นี่ก็มีแต่ว่าต้องใช้นำกันกับลูกสาว
โอ
อืม
้อืมบ่สะดวกเนาะ
กับลูกสาวก็อายุสิบเอ็ดปีหั้นล่ะ ใช้นำกันเครื่อง
อืม
อืม
เดียวเนาะ
โดยโดย
โดย
อาเจ้ามักค้ามักขายบ่
มัก
อื
มักอยู่
มโดยโดย
เพราะว่ามา มาแต่ทำอิฐหั้นขายน้ำปั่นขายหยังแล้วก็มันบ่มีทุนก็เลยหยุดไป
อยู่ขายอยู่ไสน่ะ
อืม
โดย ขายแต่หลังเรือนนี่แหละ
เออ
ขายอยู่พักหนึ่งตอนมาใหม่ใหม่บ่มี
บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะมันก็บ่ปานใด
อือเรามาหยังก็ว่าเออ เงินก็พอมีลงทุนก็
อืม
บัดนี้ เอาไปเอามาบ่มีลงทุน
เบิดทุนหายกำไรหด
เออ <laughs> อย่าขายก็เลย เออ พักไปก่อน
อื
เอาตัวผู้เดียว
อืม
ม
มันก็บ่ค่อยสะดวกเนาะ ลูกอีก
แม่นแม่น
แม่น
โดย
เป็นกำลังใจให้เอื้อยเพิ่นเนาะแม่เลี้ยงเดี่ยว
โดย
แต่คนผู้กกกันอยู่นำไผอะนะ
อยู่เพิ่น ซุมื้อเพิ่นมีครอบครัวแล้ว
โอ้เรามีครอบครัวแล้วโอ้ใครอยู่เนาะ
โดยเพิ่นมีลูก เพิ่นมีครอบครัวแล้ว
อื
แต่ปู่ย่า
ม
อืม
เพิ่นก็เสียหมดแล้วคือกัน อืม มี
อืม
อืม
แต่เพิ่นนั่นแหละอยู่เรือนกับผัวเพิ่น
โดยโดยโดย
โดย
ว่าผู้กกกับผู้หญิง
ผู้หญิงสอง ผู้ชายผู้หนึ่งผู้เนี่ย
เออลูกเจ้าหั่นไหน
อื
โดย
อืม
ม
คนอันนี้คนสุดท้องนี่ ลูกหลานนี่ผู้ชาย
โอ้ยังได้ชายอยู่เนาะ
ผู้หญิงสอง โดย โดย
อืมนั่นแหละเนาะคนเฮาฮักกันอยู่ไสก็อยู่ได้คือเอื้อยเพิ่นว่าแหละ
โดยโดย โดย
อยู่ตั้งสิบเก้าปีซะบัว
อยู่ฝั่งไทยเนาะ
โดย โดยโดย
แม่น จนบ่อยากมาพุ่นแหล้วฮ้องไห้พุ่นแหล้วเพิ่นมาแม่นบ่
โดย
<chuckles>
อืม
เคยอยู่พุ่นเด้ซะเนาะ
มันก็คือบ้านเรานี่แหละ เราอยู่ไปเนาะ
แม่นแม่น
อืมแม่นๆ
เราก็มีหมู่มีคู่คือบ้านเรานี่แหละ
แม่นแม่นแม่น
แต่ว่าเราเอื้อยมาบ้านนี่สามปีสี่ปีเอื้อย หมู่เอื้อยยังบ่มีพอคนนะ
เออ
<chuckles>
คันอยู่พู้นน่ะสิหมู่หลายกว่าอีก
อยู่พี่แบบ
เพราะว่าเอื้อยเป็นคนแบบบ่มักไปไสนำนะ
อื
ส่วนมากจะ
อืมหมู่
ม
บ่
รุ่นเก่าได้ซะเอื้อย
รุ่นเก่าเพิ่นก็มีครอบมีครัวไปทางอื่นหมดเลยก็เลย
บ่ได้วนกันเลย
รุ่นใหม่ก็เลยบ่มีเลย
บ่มี
อื
เอื้อยเป็นคนแบบว่าบ่มักไปไสนำ
มโดยโดย
ส่วนมากก็อยู่แต่เรือนนะ
โดย
อื
ก็เลยบ่
ม
แต่บ่
ค่อยมีแน่เนาะ
โดยโดยก็
ที่จริงเอื้อยนี่ก็ว่าเป็นคนผู้งาม <laughs> เนาะ
<laughs> ผู้จบผู้งามแน่เนาะ
ผู้เจ้าผู้งามได้สะบัว
แม่น
เนาะ
หุ่นก็ได้เด้นี่
บ่ได้ย่องได้เอื้อยเว้าเรื่องจริงนะ
ขอบใจขอบใจ
แม่น
<laughs> ขอให้เอื้อยสมหวังเนาะ
โดยโดย
โอ้ถ้าว่าอยากถ้าเพิ่นอยากติดต่อมากะติดต่อทางเฮาก่อนบ่อยากโอ้อยากลมนำเอื้อยเพิ่นเนาะ
ก็ชง
โดย
เพราะว่าโทร
แบบนั้นเลยสาวบุญตาเอ้ย
โทรศัพท์เพิ่นใช้กับลูกมันก็บ่สะดวกเนาะ
โดยโดยใส่กับลูกโดยโดยใส่
อืม
อืมอืมโอเคเนาะ
โดยโดย
โดยก็เฮาก็สิได้ขอตัวเมื่อก่อนเนาะ
แม่น
ลมนำเอื้อยเพิ่นก็โดนเติบแล้วเด้อ
โดย
อ่าอ่าสำบายดี
อ่ะสบายดีเด้
โดย
เอื้อย
อโดย
สบายดี
โดย
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็ได้มาหาทางสาวลำพรหรือว่าเอื้อยลำพรเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ตอนนี้เพิ่นยังโสดเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะอายุสี่สิบปีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เคยมีครอบครัวเนาะอ่าแต่ก่อนก็อยู่ไทยพู้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหลังจากอ่าผัวหรือว่าเพิ่นจากไปนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางเอื้อยเพิ่นก็ได้กลับมาบ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ถือว่ายังบ่เคยลมกับไผเนาะอ่าก็เลยเปิดใจพ่อแม่พี่น้องเลยเปิดใจหาคนคุยเนาะหาคนคุยหรือว่าหาคนหรือว่าหาคู่ฮักนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าจังใดก็ถ้าว่าหนุ่มๆเนาะฝั่งลาวหรือฝั่งไทยเนาะถ้าว่าสนใจทั้งเอื้อยเพิ่นอ่าอยากติดต่อคุยกับทางเอื้อยเพิ่นก็ทักเข้ามาทางสาวบัวก่อนก็ได้เนาะเดี๋ยวสาวบัวจะเป็นสะพานความฮักให้พ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าโทรศัพท์ของอาเอื้อยเพิ่นนี้ก็บ่สะดวกบันไดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ลูกสาวดินเนาะนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางเอื้อยเพิ่นอ่าจังใดก็สาวบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ฝากติดตามสาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี